สื่อวิดีทัศน์นี้จัดทำโดยสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนการดำเนินโครงการจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน ขอเชิญรับชมหนึ่งในกองทุนที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พนักงานบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ซึ่งจดทะเบียนแล้วได้เลยครับ
ในปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลมีส่วนสำคัญต่อการดำรงชีวิตของแต่ละคน เราลองมาเรียนรู้กันครับว่าบริษัททิพยประกันภัยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการส่งเสริมการออม และช่วยในการให้สมาชิกเลือกแผนการลงทุนอย่างถูกต้องอย่างไรกันครับ
บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนให้ความสำคัญนะครับกับการส่งเสริมการออมให้กับพนักงานของบริษัทโดยเฉพาะนะครับการออมผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทโดยมีช่องทางในการที่จะนำเสนอทางเลือกในการออมให้กับพนักงานทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับ หนึ่งคือบริษัทได้จัดหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนในด้านการลงทุนนะครับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนอยู่ที่ระบบ e-learning ของบริษัทซึ่งพนักงานทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้ตลอดเวลานะครับ ช่องทางที่สองนะครับที่บริษัทเปิดโอกาสให้กับพนักงานของเราเข้าไปเรียนรู้ด้านการออมและการลงทุนคือการที่บริษัทนะครับมีพันธมิตรที่เข้ามาช่วยเหลือด้านนี้ก็คือ SkillLane นะครับซึ่งเปิดโอกาสให้กับพนักงานทุกคนของบริษัทสามารถไปเรียนรู้ด้านการลงทุนการออมโดยทางเลือกอื่นๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับพนักงานได้ผ่านระบบของ SkillLane ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ส่วนช่องทางที่สามนะครับคือการที่บริษัทจะเชิญกูรูนะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจากภายนอกนะครับเข้ามาให้ความรู้กับพนักงานของบริษัทในเรื่องของการวางแผนทางการเงินการออมนะครับโดยที่จะเป็นการเข้ามาอบรมสัมมนาทั้งในส่วนของเข้ามาที่บริษัทเองและการทำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้สอดคล้องกับเทรนด์ของโลกหลังจากการเกิดขึ้นของโควิด สิบเก้า ครับ ในส่วนนี้นะครับบริษัทได้เตรียมสองแนวทางไว้นะครับเพื่อที่จะ support หรือว่าสนับสนุนพนักงานในการวางแผนทางการเงินอันที่หนึ่งนะครับคือบริษัทจะเชิญผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญและมีความสามารถจากภายนอกเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินการออมการลงทุนให้กับพนักงานของบริษัทขณะเดียวกันนะครับในส่วนที่สองบริษัทจะเปิดโอกาสให้กับพนักงานของบริษัทที่เกษียณอายุไปแล้วและมีประสบการณ์ด้านการออมการวางแผนทางการเงินและการลงทุนที่เป็นที่ยอมรับของพนักงานในบริษัทที่ยังคงทำงานอยู่กลับมาให้ข้อมูลและก็แชร์ประสบการณ์กับพนักงานของบริษัทที่กำลังจะเกษียณอายุในปีต่อไปครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับบริษัทยังนำระบบ Workplace เข้ามาใช้กับพนักงานในองค์กรของบริษัทนะครับซึ่งได้มีการตั้งกลุ่มกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้เพื่อให้พนักงานของบริษัทในฐานะสมาชิกได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ไปใช้เป็นช่องทางที่บริษัทจะใช้ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆให้กับพนักงานของบริษัท
ท่านรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันมีแรงงานในระบบเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และมีนายจ้างไม่ถึงร้อยละสามของบริษัทในประเทศไทยที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับลูกจ้างของตนเอง มาร่วมสร้างระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่สร้างขวัญกำลังใจและสร้างความมั่นคงให้กับลูกจ้างเหมือนอย่างองค์กรต่างๆเหล่านี้กันนะครับ